สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน
อี พี หกสิบแปด จ้า มาต่อกันเลย
แต่ว่าพี่เตย
ว่า
ก่อนที่จะไปดู
ใช่
ขอนิดนึง
ได้
อีกแล้ว
ได้
ขอเลยว่าอย่า spoil กันนะทุกคน
จริง
ขอร้องล่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันคือช่วงน่าจะกำลังปูไป peak อะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ ซึ่งเราทำพากย์ไทยทุกคนเนี่ยก็คือพยายามตามจะทันพากย์ไทยแบบเกือบจะแบบปัจจุบันสุดๆแล้ว แต่ว่าตัวซับเนี่ยเขาไปไปไกลกว่าเราอะไรเงี้ย ซึ่งมีทั้งคนอ่านนิยายทั้งคนที่อาจจะดูซับอะไรเงี้ย อาจจะรู้เรื่องราวอะไรมาก่อนมากมาย แต่ว่ากั้นเอาไว้ทุกคนขอร้องละนะจริง ๆ เพราะว่าไม่อยากโดน spoil เลย ซึ่งแฟนช่องที่แบบน่ารักน่ารักก็ค่อนข้างจะมาบอกกันเยอะว่าแบบอ่ะช่องพี่ปอนเนี่ยโดน spoil ปมใหญ่ไปอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้การดูอ่ะ
มันไม่มีอรรถรส
มันเหี่ยวไงทุกคน
ใช่
คืออยากให้การละครอ่ะมันก็อาจจะได้แหละแต่แบบ
เราก็อยาก
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยอ่ะเราก็อยากดูด้วยความที่แบบเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราตื่นเต้นกับ
เออ เราเซอร์ไพรส์แล้วตื่นเต้นกับเออกับ
สิ่ง อะไรแบบเนี้ย
เรื่องของมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็หวังว่าทุกคนที่ยังมีสติดีอยู่ ก็จะเข้าใจในจุดจุดๆนี้ที่เราพูดกันนะจ๊ะ ก็อย่าทำตัวไม่น่ารักเลย ไม่ไม่ต้องมาอวดอะไรทั้งนั้นแหละ แกจะฉลาดแกจะดูอะไรแกจะยังไงก็
เออแกจะรู้มาก่อนก็ปล่อยไป
แล้วแต่
เพราะว่ามาอวดฉลาดที่นี่ก็ไม่ได้มีโล่รางวัลอะไรให้
จริงไม่มีมีแต่คำสาปแช่งนะคะ ทุกคนแช่งจริง ๆ แช่งอยู่ในใจ ถ้าไม่ได้พูดออกไปก็คือฉันแช่งแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ
ก็เออพอแล้วเหนื่อยนะทุกคน
จริง
อืม
ดูกันจ้ะ แต่ว่าก่อนจะไปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
Super ครับผมครับผม
ขอบคุณ วี ที วี ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปจ้าหกแปด
ตอนที่หกสิบแปด
พี่ต้อยขอน้
มีสัตว์วิญญาณฝูงหนึ่งกำลังใกล้เข้ามา
โอ้
เนตรปีศาจสีม่วงฝูงลิงบาบูแดงมีประมาณสามสิบตัว ราชาลิงบาบูมีตบะห้าหมื่นปี
ำมันหนีอะไรมาหรือเปล่า
ถึงลิงบาบูแดงจะสู้เก่ง แต่ฝั่งเรามีราชธินานามพรหมยุทธ์ตามหลักแล้วหัวหน้าสัตว์วิญญาณจะไม่เข้าโจมตีก่อน
จะไม่เคลื่อนไหวตอนกลางคืน นอกจากพวกมันกำลังถูกไล่มาทางนี้
อืมดูเหมือนมันหนีอะไร
เตรียมตัวเปิดศึก
อ่อนเปรี้ย พลังสีชาติ โลหิตคลั่งเป็นทักษะของลิงบาบูนแดง ในสถานการณ์นี้มันจะเพิ่มการโจมตีและป้องกันขึ้น
ผีเสื้อเทพีจรัสแสง
วิญญาณสีส้ม การช่วยเพิ่มพลังของรุ่นพี่แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย
เยี่ย
อืมว้าย
โอ้ยระวัง
นี่
อืม
เฮ้ยอ้า
เออ
ทักษะที่สอง พลังแห่งมังกร เฮ้ย
ได้วงแหวนไหม
ลูกน้องหนีแล้วแสดงว่าหัวหน้า
พลังโจมตีแข็งแกร่ง
ไปละ
โจมตีครั้งเดียวก็ล้มราชาลิงบาบูนแดงได้แล้ว
ราชาลิงบาบูนยังมีลมหายใจ ใครจะเอาวงแหวนมัน
สัตว์วิญญาณที่เหมาะกับเนตรวิญญาณหายากมาก ลิงบาบูนตัวนี้ไม่ใช่สายพลังจิตแต่ทักษะโลหิตคลั่งกลับช่วยเนตรวิญญาณได้อย่างมาก
ท่านไม่เหมาะกับเจ้า ให้ข้าแล้วกัน มาก่อนได้ก่อนไม่รู้จักเหรอ
อุ้ย
เจ้าว่าไม่เหมาะก็ได้งั้นเหรอ เจ้าเชื่อใจข้าไหม
อืม
เจ้า
ข้าเชื่อใจเจ้า ก็เราเป็นเพื่อนกัน
ซื้อใจกันนะ
หลังดูดซับวงแหวนวิญญาณนี้เสร็จ ข้าจะพาไปหาวงแหวนที่เหมาะกับเจ้า
เออ งอน
อืม
เจ้าเชื่อนางขนาดนั้นเชียว
นายเป็นเพื่อนเรานี่นะ
น้ำตาคอเบ้า
โอ้เอ็นดูครับ
อย่าโมโหเลย
ทุบทุบ
อิจฉาเจ้าจริง
โอ้
อืม อืม ตงเอ๋อ กินอะไรหน่อยสิ
เจ้ากินสิ
หวานกันแต่เช้าเลยแฮะ ไม่สนความรู้สึกของคนโสดบ้างเลยอ่ะ ดูดซับได้เร็วมากๆเลยยินดีด้วยนะชิวเอ๋อ
ร่างกายนางแข็งแกร่งมาก ดูดซับวงแหวนห้าหมื่นปีได้ในเวลาสามชั่วยาม
แปลกจัง ร่างกายนางแข็งแกร่งเช่นนี้ งั้นสองวงแหวนแรกน่าจะดูดซับเข้าไปเป็นวงแหวนพันปีได้แต่ทำไมยังเป็นวงแหวนร้อยปีล่ะ
นี่เจ้าจะทำอะไร ไปสิ ข้าจะพาเจ้าไปหาวงแหวน
เจ้าคุ้นเคยกับป่าซิงโตงั้นเหรอ
ไป
ข้าเคยฝึกอยู่ในป่าซิงโตราวๆหนึ่งปี เขตรอบนอก เขตผสม เขตศูนย์กลาง ข้าไปหมดแล้ว
อุ้ย
โอ้โห อาวุธวิญญาณ ไม่ใช่ ภายในไม่มีโครงสร้าง วัสดุก็เหมือนทำจากไม้ แต่มีลมหายใจแห่งชีวิต
อืม
อาวุธนี้ไม่ธรรมดา
ไปเถอะ
เขาเท่จังเลย
เนาะ เขาต้องเป็นใครสักคนหนึ่ง
จริง
พลังจิตตรวจจับ
อุ้ย
โอ้ย
มหาปราชญ์วิญญาณ เดี๋ยวนะ หนูอัคคี
เออกำลังจะบอกเลยว่าเหมือนหนูเลย
บิ๊กหนอกหนูยักษ์
ดูดพลังตอนเป็นๆพวกวิญญาจารย์ปีศาจเหรอ
หนู
อ๋อ
โหดร้ายมาก
วิญญาจารย์ปีศาจ งั้นก็อยู่เฉยไม่ได้แล้ว
ไป ไปหาร่องรอยของพวกมันให้เจอ
อุ๋ยเฮาตงเอ๋อ
หาร่องรอยของพวกมัน
เจ้าเป็นด่านหน้าโจมตีศัตรู หวังจิวเอ๋อกงหยางโม่อ้อมไปด้านหลัง สืบหาเป้าหมายของวิญญาจารย์ปีศาจ หน่วยผู้ตรวจตราแห่งสื่อไหลเคอร์ เคลื่อนพล
แต่อุกอาจเหมือนกันนะ
เนาะ
กับวิญญาจารย์ปีศาจตั้งสามคนแล้วเราจะสู้ได้ไหมนะ
หาเจอแล้ว
เอ๊ะเริ่มทำตามแผน
ดูไม่มีชีวิตสุด
คืออะไร
ๆตัวอะไรอ่ะ
แย่แล้วพวกมันกำลังรีบ
เหมือนหมีแต่ว่าเหมือนแบบ
สามหัวเลยนะ
ที่นี่คือเป้าหมายที่พวกมันใช้หนูอัคคีตามหา
อยู่ในถ้ำนะ
ไปกัน
หาอะไรเอ่ย
ต้องเป็นตัวอะไรที่แบบเก่งๆแน่นอน
อุ้ย หมี
หมี
เหมือนตัวตะกี้เลย
สีทองเข้มกรงเล็บสถานตะบะหมื่นปี มันแกร่งเกินไปถอยเร็ว
ถ้าแบบหมื่นปี
ทักษะที่หนึ่งพลังสีชาติ
เราเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวนะ เจ้าหมีตัวนั้นแปลกๆเอาชิวเหรอดูข้างหลังนั่นสิ นั่นมันลูกหมีสีทองเข้มกรงเล็บสถาน
อุ้ย
เอาชิวเหรอ
อุ้ย
น้องน่ารักอะ
สยบเลย
นี่คือวิญญาณสัตว์หมีสีทอง
ข้าใช้วิญญาณสัตว์ของพ่อหมีล่อให้แม่หมีออกมา พวกเจ้ารีบไปขโมยลูกหมีที่แม่หมีเพิ่งออกลูกมา
หมีที่เพิ่งออกมาเอามาฝึกได้
อุ้ย
ก็คือไอ้เจ้าสองตัวจิ๋วนั่น
ที่สมบูรณ์แบบได้แน่แม่หมีเพิ่งออกลูกพลังจะลดน้อยลง
แม่ไม่โกรธ
หากฆ่าแม่หมีแล้วทำให้กลายเป็นวิญญาณสัตว์ไปด้วยก็จะยิ่งดี
พ่อโดนฆ่า
เหมือนเอา
หมีสีทอง
เด็กมาทำลูกกรอก
เออ
ช่างชั่วร้ายนะฆ่าพ่อหมีแล้วล่อแม่หมีออกมาชิงเอาลูกหมีวิญญาจารย์ปีศาจนี่ไร้มนุษยธรรมจริง
ลิงบาบูนแดงเมื่อคืนคงถูกพวกเขาไล่มาแน่ๆจะได้หลบหนีในเวลากลางคืน
พี่ใหญ่ที่นี่ใกล้เขตศูนย์กลางป่าสิงโตแล้วถ้าสัตว์ร้ายแตกตื่นขึ้นมาจะทำยังไง
ข้ามีแผนสำรอง ดูนี่สินี่คืออะไร
หน้ากากของหน่วยสื่อไหลเคอร์
ก่อนหน้านี้มีเจ้าบ้าที่ไหนก็ไม่รู้สะกดรอยตามมาข้าเลยฆ่าซะ หากสัตว์ร้ายมาพบเราในการเดินทางครั้งนี้ข้าก็จะทิ้งหน้ากากอันนี้ไว้ให้มันสัตว์ร้ายในป่าสิงโตพวกมันจะต้องโกรธแค้นโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แน่
นัดเดียวได้สองตัวพี่ใหญ่ฉลาดฉลาด
อยู่แล้ว
ตงเอ๋อ ช่วยข้านะ
โอ้ย
ข้าให้หมดในคราวเดียว พลังห้าวตง
กับเขาสามคนเราจะทำยังไงดี
ใหญ่นวิถีระดับเจ็ด เทพสายฟ้าพิโรธ
มีของ
เออ ตายหมด
เออ ได้ไหมอ่ะ แล้วสัตว์แตกตื่นไหมอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรเลยดิ
งูแดนรัติการ
มันเหมือนผีปีศาจไปแล้ว
เทพสายฟ้าพิโรธปืนใหญ่นวิถีระดับเจ็ดจู่โจมระยะประชิด แต่พวกเขากลับไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อย วิญญาณรัติการโดดเด่นเรื่องการระวังภัยกว่าสัตว์ทุกชนิดปีหน้าจะได้ป้องกันได้ในเวลาอันสั้น
ใครกันออกมาเดี๋ยวนี้
เราคือศัตรูของวิญญาจารย์ปีศาจโดยผู้ตรวจตราแห่งสื่อไหลเคอร์ ทักษะที่สอง จำลอง
เจ้าคงไม่คิดนะว่าการมาอยู่ต่อหน้าเราสามคนพี่น้องจงหลีเทียนตีรันแล้วจะหนีกลับไปได้ง่ายๆนะ
พี่ใหญ่ ปลดปล่อยวิญญาณสัตว์ประจำตัวย้ำที่นี่ให้ราบ
ราชาเสือดาวผี พยัคฆ์ผีใต้พิภพ ราชสีห์ทองแดง และเป็นสัตว์วิญญาณดุร้ายระดับหมื่นปี สามคนนี้พลังเทียบเท่าวิญญาณพรหมยุทธ์แถมมีวิญญาณสัตว์คอยช่วยเหลือครั้งนี้อันตรายแน่
ตงเอ๋อจะไปหาลูกหมีสีทองและปกป้องมัน ข้าจะล่อพวกมันไป
ไม่จะไปหาข้าจะล่อพวกมัน
เจอตัวแล้วไง
ไม่มีเหรอ
เฮ้ย
แม่มาแม่มา
ใครอยู่บนไหล่
น้องไง
เออ
โอ้
เจ้าเป็นใคร
คนที่มาฆ่าเจ้าไง
นางหนูนี่ปากดีเหลือเกินนะ จับราชาเสือดาวผีของข้าให้ได้ก่อนเถอะ
โอ้
โอ้ยมันแผลแล้ว ระวัง ว้าว
เดี๋ยวนี้เป็นอีกเออ
มีวงแหวนสีทอง
ถ้าวิญญาณสัตว์ป่าเจ็บสาหัส วิญญาจารย์ปีศาจที่ควบคุมก็จะบาดเจ็บด้วย
ไม่เหมือนกันวิญญาณสัตว์ธรรมดาเป็นแค่เครื่องมือแต่นี่คือวิญญาณสัตว์ประจำตัวซึ่งหลอมรวมกับจิตวิญญาณของพวกเขาไปแล้ว
อืม
บุกล้อมกัน
คาถาน้องเหมือนพวกเทพสมุทรเลย
ใช่ไหม ชุดก็มีความคล้ายเทพสมุทร
อืม
มีเกรดด้วย
ทักษะที่สี่ระเบิดมังกรทอง
โอ้
อืม
หวังชิวเอ๋อมีอันตราย หวังชิวเอ๋อจุดอ่อนมันคือวิญญาณสัตว์ประจำตัวเฮ้ย
โอ้ เจมจนมาก
ทักษะที่หก
หืม
สวยมาก
มังกรทองกระหายเลือด
เท่มากอะ
หอกมังกรทอง
หอก
ตำนานเล่าว่ามันคือกระดูกชิ้นที่ สี่สิบเก้า ของราชามังกรทอง จงหลีเทียนตี้เหลินวิญญาณยุทธงูแดนรัตติกาลเป็นวิญญาณยุทธในแบบฉบับของวิญญาจารย์ปีศาจ
โอ
โอ้ยจบแล้วอ่ะโอ้ยฉากใหม่อ่ะ
้
อ่า นี่น้อง
ฮะ <laughs> ได้ยินว่าเจ้าอยากเอาชนะใจข้าเหรอ
จะเก็ตดูคาโคซี่
งั้นก็แสดง คิว อาร์ code
ฉากใหม่
โอ้
จบไปแล
แล้
วโอ้
้
ย
ยเธอ
วเย้
พีคมาก
สนุกมาก
อืม
มันเริ่มต้นจากความเชื่อใจก็คือเป็นแก๊งเดียวกันเป็นเพื่อนกันก็ต้องเชื่อใจกัน
ถูกต้องเนาะแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยดูลงรอย
ต้อง
ลงรอยกันเท่าไหร่
กันเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้น้องเราก็สามารถจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเริ่มซื้อใจ หวังชิวเอ๋อมา
ใช่
ได้แหละแบบด้วยการร่วมมือร่วมใจกันเนาะ
อืม
ใช่
กับการแบบจะไปต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
งานกลุ่มงานกลุ่ม
เธอ เขาไม่ธรรมดาจริง
จริง
อืม
คือรู้สึกตั้งแต่แรกๆแล้วแหละเนาะว่าเขาดูไม่ธรรมดาเขาดูเป็นใครสักคนหนึ่งซึ่ง เรายังไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเพราะว่ายังไม่เฉลยไงแต่ก็ไม่ต้องมาเฉลยนะเข้าใจใช่
อืม ถูก
ๆใช่ก็เดาอาวุธอะอยู่ๆก็โชว์อาวุธม
ปะ
เออโชว์เหนือโชว์เหนือ
า
เออเขามีอาวุธที่ดูแข็งแกร่งอะไรเงี้
เนาะ
เป้าหลักใครก็อย่าเพิ่งบอก
ยที่แบบ จริงแบบหวีเฮาดูแบบว่าขนาดแบบ
วาวซ่าอยู่นะ
เออแบบ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบสแกนดูแล้วก็แบบอุ้ยแบบดูดูวาวซ่าดูไม่ใช่อาวุธวิญญาณธรรมดาทั่วไป
ไม่ธรรมดา
ใช่
อะไรเงี้ย
ชุดมีความคล้ายเทพสมุทรพอสมควร
อืม
ใช่
การใช้อาวุธเหมือนตรีศูลเทพสมุทร
อืม
ถูกต้องดูดูมีความแข็งแกร่งดูมีความ
อืม
เนาะ
แบบใครเห็นแล้วดูกลัวสิ่งนั้นอะไรแบบเนี้ย
นึกถึงนึกถึง
จริง
เราไม่รู้เหมือนกันว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับกับใครบ้างตอนนี้เนาะ
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีความคล้ายหวังตรงอะส่วนหนึ่ง
อืม
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นลูกถังซานนะในในความคิดเรานะ
เออเข้าใจเข้าใจมันแค่แบบนิดนึงคือนึกถึงเฉย
เออ คือเขามีความแบบคล้ายคลึงกัน
ๆก็จริง
ลักษณะผมหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
อืม อะไรก็ตาม
แต่แบบจะเป็นพี่น้องกันเหรอวะได้ยังไงอ่ะมันด้วยอะไรเหรออะไรเงี้ย
แบบที่มาที่ไปใช่ไหม
หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่พี่น้องแล้ว
เออฉันคาดเดาไม่ได้ไง
จะเป็นอะไร
ลุคทำไมถึงต้องเหมือนกันขนาดนั้นมันต้องมีความเกี่ยวโยงคือการที่จะสร้าง character มาให้มีความเหมือนกันขนาดเนี้ยมันก็ต้องมีเหตุผลในการที่
ต้องมีเหตุผล
อืม
จะแบบให้มันมีความเชื่อมโยง
ให้มีเหตุผลให้กล่าวถึงเออเออใช่
เนาะ ให้สืบเรื่องราวเพราะเราก็ยังไม่รู้เลยว่า background เขาเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งตัวลูกสาวเราเองอะนึกออกปะ
อืม
อืม
ก็คือก็ยังไม่ได้มีการเล่า background ว่าทำไมถึงต้องลงมาจากสวรรค์เพื่อที่จะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม ทำไมต้องแปลงร่างมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้เล่าเป็นแบบจริงจริงจังๆออกมา
ที่มาที่ไป
ใช่
อะไรอย่างงี้
กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเราเราเรารู้สึกว่าภาคเนี้ยมันยิ่งมันโหดขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมาก
อืม
อืมเนาะ
จริงๆและพลังมันน่ากลัวมากของทุกคนเลย
อืม
จริง
ต่อ
อีวิญญาณปีศาจสามตัวคือแบบน่ากลัวคือคือด้วยร่างร่างนางก็ดูไม่ใช่มนุษย์แล้วอะ
กายหยาบกายหยาบ
เออสีสันอะไรเงี้ยดูเป็นวิญญาณดูเป็นอะไรแบบเนี้ยทุกคนเราก็รู้แบบว่าเฮ้ยก็ว้าวอยู่มันมันเป็นความแปลกใหม่ที่เราได้เห็นใน
เออดูเป็นวิญญาณ อืม
เนาะ
ในซีซั่นนี้
และทำไมเขาควบคุมหมีได้
เขาฆ่าพ่อหมีแล้วเอาวิญญาณ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ
มา
พี่ผู้หญิงคนนั้น
พี่ผู้หญิงอ่ะ
อ๋อทำไมเจ้าหมีถึงเชื่อใช่
อืมอืม
เชื่อใจเออ
ไหม เออไม่รู้เหมือนกันคือเขาเหมือนเห็นตีไม่ใช่จะเรียกว่าตีศูนย์มันก็ไม่ใช่อ่ะ
เห็นเห็นเห็นละอาวุธ
อาวุธอาวุธ
อาวุธนั้นของน้องชิวเอ๋ออะ
เออ
แล้วเขาก็ดูแบบเหมือนคำนับลงไปอ่ะ
ซีโรราบเนาะ
ไว้เนื้อเชื่อใจ
เออ
ยอมเออ
ใช่
มันมี history อะไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อืม อ๋อแต่ว่ายายน้องอะมันเคยพูดว่ามันเคยอยู่ในป่านี้มาก่อนด้วยนะ
ใช่
หรือว่ามันเคยมีความสัมพันธ์อันดีเอยใดหรือ
อืม
มาตั้งหนึ่งอยู่ตั้งหนึ่งปีเนี่ย
เปล่า ใช่คือคือเหมือนที่เขาจะพาชื่ออะไรแล้วนะพระเอกหวี
อืม
อี
เฮา
ไม่ห้าว
เห้า
เออ
ไปหาสัตว์วิญญาณจันทร์ที่เหมาะกับพลัง่จิต
ใช ซึ่งเขาดูเชี่ยวชาญกับป่านี้จริงๆเขาก็เออไม่แน่นะเขาอาจจะอยู่จนสนิทสนมหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรยังไง
หรือแบบเออว่ะนี่คือทำให้
ก็ พูดไปก่อน
ก็ไปก่อน
ทำให้นึกถึงนี่เลยอะไอ้เจ้า ชื่ออะไรแล้วนะ นางเอกซีซั่นหนึ่งอะชื่ออะไรแล้วนะเสี่ยวอู
เสี่ยวอู่
เสี่ยวอูมันก็สามารถสื่อสารกับ
เป็นเพราะเพราะเขาคือสัตว์ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์
เอออะไรแบบเนี้ย
เออ
แล้วดูแบบสื่อสารดูแบบ
อืม
ใครเห็นก็ดูแบบ
control ได้
ไว้เนื้อเชื่อใจยอม
เหมือนพี่เหมือน
เออ
เคารพ
พี่คิงคองนั่นใช่ไหม
เออเหมือนต้าหมิงเออหมิง
เออ
เออต้องหมิงเออหมิงอ่ะ
ที่ ภักดีต่อเสี่ยวอู่
อันนี้คิดเองไงเดา ก็ไม่ไม่รู้
มั่วแต่งเรื่องนะไม่ต้องยังไม่ต้องเล่า
เขาเหมือน เหมือนแม่ถังซานไงที่เป็น เป็นย่าเงินเป็นย่าเงินคร
ยังเงินคร
สัญญาเงินครา
าม
าม
ม ไม่รู้ทุกคน
เอาเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวก็น่าจะ
อ่ะ
ตอนนี้ก็คือจินตนาการไปก่อนแต่ว่าไม่ต้องตอบคำถามเราเพราะเรา
มีเรื่องราว
ใช่
คิดเองไม่ต้องการคำตอบ
ใช่ กันไว้ก่อนรู้ก็ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวเขาก็เฉลยแหละแกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ
เออถ้าเกิดว่ารีบก็สแกน คิว อาร์ code
โกดรอไปก่อน
รอไปก่อน
หรือถ้าเจอ spoil หนักมากเลิกทำอุ๊ย
จริง
เออ
พูดไปก่อนพูดไปกันแหละ
เปล่าเพราะว่าเราก็ยังอยากดู
เอ้าเขาก็มีหลายช่องที่เขาเลิกทำเพราะว่าแบบนี้นะ
เออเพราะ
แบบ
เออ
ว่ารู้สึกว่าแบบ
มันโหดเกินไปมันทำร้ายจิตใจกันเกินไป
เออเจอคนนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วมันก็เซ็งไงทุกคน
เออ
เออ
จริงก็ยังอยากทำให้แฟนช่องที่ดีๆเขาได้ดูกันนั่นแหละเราเองก็อยากดูด้วยเนาะ อย่า spoil เลยทุกคนเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ไปไปหาข้าวกินเถอะ
เหนื่อยพูดแหละจริง
ไปหาข้าวกินแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย